ยันเปิดตัว realme 11 Series วันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ คาดมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่น ก่อนหน้านี้ realme 11 Series ได้เผยภาพทีเซอร์ทางการที่ยืนยันว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอโค้ง ล่าสุดครับทาง Realme ก็ได้ประกาศวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนแล้วครับ โดยที่ realme 11 Series ยืนยันจะมีการเปิดตัวในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ที่ประเทศจีน เวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น แต่ทาง Realme ยังไม่ได้บอกรายละเอียดว่าตระกูลนี้จะมีกี่รุ่นนะครับ แต่ข่าวลือก่อนหน้านี้เราก็น่าจะได้เห็นกันถึง สาม รุ่นที่มีทั้ง realme สิบเอ็ด realme สิบเอ็ด Pro และ realme สิบเอ็ด Pro Plus ส่วนสเปคของ realme สิบเอ็ด Pro และ realme สิบเอ็ด Pro Plus คาดว่าจะมีหน้าจอโค้งแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus เป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ โดยรุ่น Pro ชูโรงด้วยกล้องหลังสูงสุด หนึ่งร้อย ล้านพิกเซล ส่วนรุ่น Pro Plus จะให้กล้องหลังความละเอียดสูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซล และทั้งสองรุ่นจะให้แบตมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ ส่วนรุ่น Pro แปดสิบ วัตต์ หรือ หนึ่งร้อย วัตต์ ในรุ่น Pro Plus ครับ นอกจากนี้ realme สิบเอ็ด Pro และ realme สิบเอ็ด Pro Plus จะใช้ชิป Dimensity เจ็ดพัน Series พร้อมแรมเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ สูงสุด สิบหก กิก ส่วนรอมสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ